มาถึงแล้วนะคะ วัด Phra Non Puka มาดูความอลังการสวยงามของวัด Phra Non Puka นะคะ จะมีรูป หล่อของ ครูบาเจ้าศรีวิชัยองค์ใหญ่นะคะ มากราบสักการะ บูชาได้ที่ Phra Non Puka Sunkampang เนาะ ถ้ามาจากในเมืองก็จะต้องผ่านสี่แยกบ่อสร้างมาก่อนนะคะ แล้วก็ขับรถมาเรื่อยๆด้านซ้ายมือก็จะมีป้ายของวัดนะคะ มาเที่ยวชมได้ก็เลี้ยวเข้ามานิดหน่อย เราต้องเดินจะ ขึ้นทางนี้ เพื่อกราบสักการะ ครูบาเจ้านะคะ ท่านก็สร้างได้สวยงามนะคะ มันจะเป็นบริเวณรอบๆวัดนะคะ จะเก็บบรรยากาศให้ชมนะคะ ว่าท่านสร้างได้สวยงามขนาดไหนเนาะ นายช่างก็กราบขอพร ครูบาเจ้า
ดูเณรน้อยเลยนะ
อ๋อมีเณรน้อยทั้งนั้นนะคะ น่ารักจังเลย เณรน้อยน่ารักจังเลยค่ะ ด้านในมีอะไรป๊าป๊าลองไปดูกัน ลงทางไหนลงทางนี้ลง
ขึ้นข้างบน
เดินขึ้นไปได้ไหม
ไม่ใช่
ท่านให้เดินได้หรือเปล่า
ได้
อ๋อเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปด้านบนนะคะ เมื่อคืนมีฝนตกนะคะ ก็เลยมีป้ายเตือนว่าระวังลื่นนะคะ วิวสวยไหมป๊าป๊า
สวย
อ๋อเดินรอบๆได้เหรอคะ
อืม
อ๋อเราสามารถขึ้นมาแล้วก็เดินชม อ๋อ เราสามารถชมวิวรอบๆได้นะคะ เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศให้นะคะ เผื่อใครสนใจอยากจะมาเที่ยว พาครอบครัวมากราบสักการะ ขอพรครูบาเจ้า บรรยากาศรอบๆจะมีทุ่งนานะคะ ด้านนี้จะเป็นทุ่งนา
ไถนากำลังเตรียมปลูกข้าวแล้ว
อ๋อ ก็จะด้านหลังจะมี พวก หมู่บ้านจัดสรรขึ้นเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิวทางนู้นจะเห็นกับ ที่เขามาสร้างเครื่องเล่นไหมป๊าป๊า
ไม่เห็น
เห็นไหม
ไม่เห็น
อ๋อถ้าจริงๆด้านนู้นจะมี เขาเรียกอะไรป๊าป๊าสนาม สวนน้ำอ่ะ
สวนน้ำสันสวนน้ำภูคา
อ๋อ แต่ก็ยังเห็นท่านปู่อ๋อนี่ท่านจะสร้างอะไร ถ้าเรียบร้อยแล้วคงจะสวยนะคะเหมือนบ้านทรงไทยเนาะ บรรยากาศรอบๆก็สวย
สันขึ้นเป็นอยู่
ตรงนู้นจะเป็นบริเวณของวัดพระนอนนะคะท่านจะแยกส่วนกัน ตรงนี้จะเป็นรูปปั้นของ ครูบาเจ้าองค์ใหญ่นะคะ นี่จะเป็นบรรยากาศรอบๆ พระนอนปูค่ะ สวยไหม